สวัสดีวันหยุดสุดหรรษาค่ะ มาเปลี่ยนกระถางชวนชมกันนะคะ ได้กระถางใหม่มาค่ะ ที่ร้านขายต้นไม้นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ จะเอาถ่านมาเป็นตัวไอ้ตัวเสริมไตเนาะค่ะ เพื่อให้เกิดความเย็น ความบ่อัดแน่นเกินไป แล้วก็มีเปลือกมะพร้าวสับนี่ค่ะ แล้วก็ใบไม้แห้งทับถมนะคะ ใส่แกลบดำลงไป คลุกเคล้ากับใบไม้แห้งนะคะ พวกใบบักขามแหน่ ใบแพบารมีแหน่ ใบหิรัญญิกาแหน่นะคะ แล้วก็เอาปุ๋ย เอาดินร่วนนะคะ สอบนี้จะเน้นเป็นดินร่วนดินผสมปุ๋ยนะคะ แล้วก็อีกสอบหนึ่งที่เทก่อนๆนั่นจะเป็นแกลบเผานะ แกลบดำนะคะ ผสมกันให้ได้สัดส่วนทุกอย่าง แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เนี่ย อันใดว่าดีเอามาใส่ให้เบิดเลยค่ะ เติมนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆนะคะ ตัวนี้ก็สิ นี่แหละค่ะ ลืมเขาไปเอามานะคะ พอดี อันนี้ค่ะ ชวนชมใกล้จะตายแล้ว เพราะว่าถืกน้ำหลาย หดแล้วหดอีกแล้วบ่ได้บำรุงรักษา ดินกระถางจนแน่นแก่นเป็นปวกอยู่ทางใต้นะคะ พอดีได้โอกาสได้กระถางใหม่มาจัดการเปลี่ยนให้เลยนะคะ เอามาตัดแต่งกิ่ง ลูบขี้ดินขี้ดอนเก่าออกจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ จักสิรอดบ่รอดเด้อค่ะ จะลองเฮ็ดเบิ่ง มีอยู่สามต้น ต้นน้อยสอง ต้นใหญ่นี่ค่ะ อันหนึ่ง จะลองตัดรากบางส่วนออกนะคะ ที่มันเกะกะเกินไปนะ ให้เหลือแต่รากที่เรากะว่าจะเรียกให้มันเป็นโคนเหง้าใหญ่ในอนาคตไว้ลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็เป็นวิธีที่ครูทิพย์ลองพึ่ง พึ่งลองเว้าง่ายๆกับพึ่งลองเฮ็ดนะคะ ลองเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ส่วนมากปลูกต้นไม้ก็บ่ค่อยตายดอกค่ะ ส่วนมากก็รอดทุกต้นนะคะ ที่ปลูกมา ปลูกแบบสไตล์ครูทิพย์กะเยิ่มครูทิพย์นี่แหละค่ะ ก็รอดไม่ตาย แต่จะให้สวยกับคักแน่ก็บ่แม่นค่ะ บำรุงใดทำบำรุงนะคะ ตอนนี้กำลังหันมาบำรุงเต็มที่อยู่ค่ะ กับไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านนี่ค่ะ เพราะว่าบ่มีแนวเล่นแนวเฮ็ดคลิปนำเนาะค่ะ พอดีได้โอกาสอยู่กับสวนน้อยร้อยพันไม้นะคะ ตัดแต่งออกไป หน้าเพิ่นแตกใบให้โชคดีแตกใบออกมาบ่ตายกะ ก็จะได้สวยดูเป็นศิลป์หน่อยเนาะ เปลี่ยนกระถางให้ชวนชม อยู่ใต้ร่มมะขามนะคะนี่ หน้าบ้าน แดดแดดค่ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ด นี่ก็ตัดออกไปซะ ค่ะ หลังจากเราตัดแต่งแล้วเนาะค่ะ ดินตรงนี้นะแก่นแก่นค่ะ ก็จะขวดมาผสม ให้มีดินเก่าจักหน่อยเท่านั้นล่ะค่ะ บ่สวนหลายดอก เพราะว่าข้างใต้นี่แน่นแรงนะคะ ต้องได้เอาเสียมสับ ดินให้แตกซะก่อนจึงจะง้างออกจากกระถางได้ค่ะ ซึ่งดินในกระถางเก่านี้ก็จะเอาแค่นี้ค่ะ บ่เอาหลาย นอกนั้นก็จะคว่ำเทไว้ตรงนี้ล่ะ ใต้ร่มขามนี่ค่ะ ตักเอาเฉพาะหน้าดินที่ครูทิพย์เอามาเสริม บำรุงมันตอนแรกๆอะนะคะ ใส่ถ่านลงไป รองก้นนะคะ เพื่อให้น้ำไหลสะดวกและก็เพิ่มความเย็นให้กระถาง กระถางมื้อนี้เป็นกระถางอิฐทั้งเบิดเด้ค่ะ เบิ่ง YouTube แล้วเพิ่นว่าเอากระถางอิฐปลูกต้นไม้จะบ่ร้อน เนี่ย เอาส่วนผสมที่ทำไว้นี่ ลงไป แล้วก็ปลูกตั้งตั้งงานขึ้นเลยค่ะ ตั้งอยู่โยสูงๆนะคะ จากนั้นครูทิพย์ก็จะเอา เปลือกมะพร้าวสับนี่ค่ะ วางรอบๆเป็นตัวพยุงนะคะ เพราะว่ายามรดน้ำนานๆทีนะคะ ก็จะได้เก็บความชื้น แล้วก็น้ำก็จะซึมซับได้ไวเนาะค่ะ นี่นะ ความคิดนะคะ แล้วก็ จะเอาดิน โปะหน้าจักหน่อยค่ะ เวลาเรารดน้ำดินก็จะซึมลงไปอยู่นำร่อง ร่องรากร่องหยังของต้นชวนชมเนาะค่ะเนาะ ใส่นิดหน่อย เดี๋ยวเพิ่นก็จะยุบลงไปดอกค่ะ ก็สิคอยสังเกตเบิ่งถ้าได้ผลมันแตกใบแตกหยังแล้ว พอหยับขึ้นอีกก็จั่งสิค่อยดึงรากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สิลองดูแลลองเบิ่งเพราะว่าบ่ดูแลจักเทื่อค่ะ ปลูกไว้จั่งซั้นรดแต่น้ำแหล่นๆๆอยู่ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ กดขอบๆนิดนึง ใช้ชีวิตอยู่บ้านแบบนี้ล่ะพี่น้อง บ่อยู่ในครัวก็อยู่หน้าบ้าน ถ้าอยู่หน้าบ้านก็ปลูกต้นไม้ต้นไม้เนาะค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกระถาง ต่อไปกระถางที่สองค่ะ จะเอาต้นน้อยกับต้นกลางนี่ปลูกลงนำกัน เพราะว่าครูทิพย์ซื้อมาแค่สองกระถางเนาะ ปลูกก็จะปลูกแบบนี้เลย ใส่ถ่านก่อน โกยดินใส่เนาะค่ะ ดินนี่ก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุสำหรับพืชทุกอย่างเนาะค่ะ ครูทิพย์เอามาผสมผสานใส่กันนะคะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักดินร่วนแกบเผาแกบดำเนาะค่ะ แกลบใบไม้ใส่เบิดค่ะ แม้กระทั่งไอ้ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็เอาใส่ แต่ก่อนเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ตักเอาดินแถวนี้ปลูกโลดเดะค่ะ เพราะว่าคิดว่าจั่งซั้นนะ ก็บ่ตายแต่ว่าก็บ่ค่อยงามเลิศเลอนะ ก็แค่ว่าบ่ตาย บ้านก็คือลิโตนเนาะ เราปลูกเขาถ้าเราบ่เอาใจใส่เขาก็ได้รับความอดอยากขาดสารอาหารในความคิดน่ะค่ะ ก็เลย ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษแหน่ การปลูกต้นไม้ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ บ่ได้ไปวัดไปวาเนาะค่ะ นอกจากเฮ็ดกับเด็กน้อยอยู่โรงเรียนก็คือเฮ็ดนำอ้ายอยู่บ้าน แต่ว่าจักสิได้บุญหรือได้บาปการเฮ็ดกับอ้าย <laughs> หายด่ากันทุกมื้อค่ะ และก็เลยอาศัยว่าการปลูกต้นไม้คือการให้ชีวิตที่ดีของเขา ให้ชีวิตใหม่ให้บ้านใหม่เขาเนาะค่ะ ก็คือจะเป็นบุญกุศลอีกอย่างหนึ่งคือกันเนาะค่ะ รดน้ำต้นไม้ก็ได้บุญนะคะ ตักน้ำไว้ในกระป๋องกระแป๋ง มดก็ได้กิน นกก็ได้กินเนาะค่ะ หมาก็ได้กินนะคะ แต่เราก็ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำบ่ให้เกิดไข่ยุงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ กระถางที่สอง เรียบร้อย มื้อนี้ก็จะปลูกต้นไม้อีกหลายอย่างค่ะ จนเบิดกระถางอยู่นี่ค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เฮ็ดสำหรับการปลูกชวนชมเนาะค่ะ ก็เป็นการบ่แม่นว่าสาธิตเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นการปลูกเปลี่ยนกระถางชวนชมตามความคิดความเข้าใจของครูทิพย์นะคะ และก็รอดไม่รอดก็ติดตามนะคะ และจะนำมาเสนอมาฝากมาต้อนอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ชวนชมสองกระถางขอขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดนะคะ และวันวันอื่นๆด้วยเอ้ย เอาขึ้นวาง เอ้ย ว่าไงฮัลโหล มายืนเฝ้าแม่เหรอ มีความสุขทุกคู่ทุกคนนะคะเด้อ นี่สิเอาให้เบิ่ง ปลูกไว้หม้องนี้ค่ะ เดี๋ยวจั่งสิย้ายไปบ้านนะคะ ตามจริงเอาไว้หม้องนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าก็อยากเอาไปตั้งไว้หน้าบ้านเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ